หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้ว มีโค้ดลับ ที่หลายคนยังไม่รู้ ใครมีปอปารับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกับแฟนๆรายการ เอฟ ซี ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชาย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องของป.ปลามาตลอด คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณจะพาเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกคนทุกท่าน มา รับรู้ข้อมูลแล้วก็ ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วฮะ ท่านผู้ชมฮะ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้ว ผลิตออกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ราวๆสองร้อยห้าสิบห้าล้านเหรียญฮะ ถึงแม้ว่าจะผลิตออกมานานถึงอ่า สี่สิบปีฮะ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าปีนี้หกสิบห้าก็น่าจะสี่สิบปีเต็ม แต่ก็ ยังหาพบเจอกันได้ง่ายฮะด้วยยอดจำนวนการผลิตเนี่ย มากถึงสองร้อยห้าสิบห้าล้านเหรียญ แต่มีอยู่เหรียญหนึ่ง ปีหนึ่งโค้ดหนึ่งพศหนึ่งที่ป.ปลาจะ นำมาเปิดเผยแล้วก็ บอกกับแฟนๆรายการว่ามีราคาที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อถึงเหรียญละห้าสิบบาทฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนั้น ที่จริงแล้วนะฮะมีอีกหลายคนยังไม่รู้ว่า มีการผลิตออกมา ถึงสี่ ปีหรือที่เรียกกันว่าสี่โค้ดนะท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยน ปีพศ เท่านั้นเองนะฮะคือไม่เปลี่ยนปีพุทธศักราชฮะเราเรียกกันสั้นๆว่าพศนะฮะที่จริงแล้วท่านผู้ชมเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะ ผลิตออกมาเนี่ย สี่ปีพศด้วยกันสี่โค้ดด้วยกัน เพียงแต่ยังใช้ ยังใช้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะสำหรับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะ รูปแบบพระเศียรใหญ่ ส่วนรูปแบบพระเศียรเล็กนะท่านผู้ชม ป.ปลา ลองขึ้นภาพไปพร้อมนะฮะสำหรับรูปแบบพระเศียรเล็กนั้นใครที่มีป.ปลาก็ประกาศรับซื้อเหรียญละ สามพัน สี่พัน อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ลองดูนะใครลองไปตรวจดูไปเช็คดูไปศึกษาดู โอเคนะฮะตอนนี้เราจะมาพูดถึงถึงส่วนของเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่นะฮะ ท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรใหญ่เนี่ย เขามี ผลิตออกมามากถึงสี่ปีพศฮะ ก็มีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ห้า พศสองพันหนึ่งร้อย สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วพศสุดท้ายก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดฮะ แล้วดูตรงไหนให้ท่านผู้ชมก็คือเราเลือกเหรียญที่ใหม่ที่สุดนะที่ป.ปลามีอยู่นะฮะ สำหรับโค้ดหรือปีพศที่เราจะดูนะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปสังเกตที่ รูปนกวายุภักษ์นะฮะ อยู่ใต้คำว่าหนึ่งบาท เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะว่าใต้คำว่าหนึ่งบาทจะมีรูปนกวายุภักษ์เดี๋ยวเราเรียกสั้นๆว่ารูปนกนะท่านผู้ชม ในรูปนกนี่แหละท่านผู้ชมในตัวรูปนกนี่แหละฮะ เป็นตัวบ่งบอกโค้ด บ่งบอกปีพศฮะ ก็จะมีปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ปีสุดท้ายเป็นโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีไหนโค้ดไหนผลิตออกมาเท่าไหร่แล้วก็ป.ปลารับซื้อ ในราคาเหรียญละห้าสิบบาทเลยท่านผู้ชมจากที่ไม่มีราคาฮะเพราะว่าผลิตออกมาเยอะฉะนั้นวงการนักสะสมไม่นิยมเล่นหาไม่นิยมเล่นหาแต่ป.ปลาจะมาบอกโค้ดลับบอกวิธีดูแล้วก็ ใครที่ดู ค้นหาพบเจอก็ สามารถนำมาขายช่องของป.ปลาได้นะฮะเรามาเริ่ม เรามาเริ่มดูยอดจำนวนการผลิตกันนะฮะ ท่านผู้ชมฮะภาพอาจจะไม่คมชัดแต่ว่า ก็พอจะให้แฟนๆรายการศึกษาไปหากันนะฮะไปค้นหาดู เรามาเริ่มกันจากโค้ด ปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้านะฮะ โค้ดนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียง สี่ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะฮะ สี่ล้านเหรียญ ต่อมาฮะเป็นโค้ดปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบหก โค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกอยู่ใต้รูปนกวายุภักษ์ครับท่านผู้ชม นี่ก็ผลิตออกมาค่อนข้างมากแล้วนะฮะ สามสิบแปดล้านเหรียญ ต่อมาฮะต่อมาเป็นโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดฮะ อันนี้ ผลิตออกมาหลักร้อยล้านเนี่ยท่านผู้ชม หนึ่งร้อยกับแปดล้านเหรียญฮะ ถือว่ามากมายมหาศาลเลยทีเดียว สำหรับโค้ดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดดูที่นี่นะท่านผู้ชมดูที่ อยู่ในตัวรูปนกนะฮะ ไปสังเกตดูให้ดีนะฮะต่อมาฮะเป็นโค้ดสุดท้ายก็คือปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปดฮะ จำนวนการผลิตก็ หนึ่งร้อยห้าล้านเหรียญ รวมรวมทั้งหมดแล้วท่านผู้ชมก็ประมาณสองร้อยห้าสิบห้าล้านเหรียญ แล้วโค้ดไหนที่ช่องป.ปลาประกาศรับซื้อนะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ ป.ปลามีส่วนตัวอย่างของจริงที่มีการค้นพบข้อมูลแล้วก็มีการ มาประกาศรับซื้อนะฮะ <coughs> ขอโทษนะท่านผู้ชม ช่วงเช้ายังไอๆอยู่ฮะ เรามาดูโค้ดแรกกันก่อนเลยนะฮะ โค้ดแรกนั้นเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปดนะท่านผู้ชมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดผลิตออกมา มากถึง หนึ่งร้อยห้าล้านเหรียญ ป.ปลายังไม่ประกาศรับซื้อแต่อย่างใดนะฮะราคาเล่นหากันก็ไม่เกินสามบาทสี่บาทเท่านั้นเอง สามบาทสี่บาทเท่านั้นเอง แต่ใครที่อยากได้ไปสะสมนะฮะเดี๋ยวเราดูทีละตอนดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะจะได้ไม่ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องงงนะฮะ โค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดดูที่ ตัวนกวายุพักนะฮะ ผลิตออกมาหนึ่งร้อยล้านเหรียญช่องป.ปลา ยังไม่เปิดรับซื้อแบบเป็นทางการนะฮะโอเคนะฮะ อันนี้เป็นของจริงนะท่านผู้ชมเป็นของจริงนะฮะใครที่ยังไม่รู้แล้วยังไม่เชื่อก็ลองไปดูที่ ตัวรูปนกวายุพักนะว่าจะมีโค้ดบ่งบอกว่าปีสองแปดนั่นหมายหมายถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด โค้ดนี้ป.ปลาก็ยังไม่ประกาศรับซื้อนะฮะเพราะว่าผลิตออกมาเป็นจำนวนมากฮะ ต่อมาฮะเป็นโค้ดของจริงนะท่านผู้ชมป.ปลาขอขยับภาพให้แฟนๆดู ทั้งสี่โค้ดนะฮะนี่โค้ดยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบห้า ต่อมาฮะเรามาดูโค้ดยี่สิบเจ็ดฮะ โค้ดยี่สิบเจ็ดนะท่านผู้ชม ปีนี้ก็ผลิตออกมามากถึงหนึ่งร้อยแปดล้านเหรียญมากกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะมากกว่าใครเพื่อนเลยสำหรับ สี่โค้ดสี่ปีพศนะฮะ หนึ่งร้อยแปดล้านเหรียญฮะฉะนั้น ช่องป.ปลาก็ยังไม่เปิดรับซื้อแบบเป็นทางการนะฮะ นี่คือโค้ดลับที่หลายคนยังไม่รู้ ยังไม่รู้นะฮะ สำหรับบางคนบางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะฮะแล้วก็มาปีโค้ดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก อยู่ในตัวรูปนกนะฮะจะมีอ่าบอก เลขสองกับเลขหก เป็นเลขไทยนะฮะก็คือโค้ดนี้ก็ผลิตออกมา อ่าน้อยลงนะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกโค้ดยี่สิบหกเนี่ยผลิตออกมาเป็นจำนวนสามสิบแปดล้านเหรียญก็ถือว่ายังไม่มากเท่าไหร่ ถ้าถ้าไปเปรียบเทียบกับสองโค้ดสองปีพศท่านผู้ชม โอเคนะฮะอันนี้เรามาดูรูปโค้ดกันก่อนว่าโค้ดไหนผลิตน้อยที่สุดแล้วก็โค้ดไหนที่ช่องประปาประกาศรับซื้อต่อมาฮะท่านผู้ชมเป็นโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นปีแรก ที่ผลิตออกมา เป็นปีแรกที่ผลิตออกมาแล้วก็ผลิตน้อยกว่าใครเพื่อนเลยนะฮะ โค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าดูที่รูปนกวายุภักษ์เช่นเดียวกันนะฮะลองไปสังเกตดูนะฮะโค้ดนี้ผลิตออกมาเพียงสี่ล้านเหรียญถ้าเปรียบเทียบกับ สี่โค้ดปีพศแล้วเนี่ยก็ถือว่าโค้ดยี่สิบห้าผลิตน้อยที่สุด เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบนะฮะโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าผลิตออกมาเพียงสี่ล้านเหรียญ พอมาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกผลิตออกมาสามสิบแปดล้านเหรียญ โค้ดปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ดผลิตมาหนึ่งร้อยแปดล้านเหรียญ โค้ดพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด ผลิตออกมาหนึ่งร้อยห้าล้านเหรียญ สรุปภาพรวมง่ายๆนะฮะสองโค้ดนี้ผลิตออกมามากกว่าเพื่อนและโค้ดที่ช่องประปาจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้วันนี้นะฮะเป็นคลิปล่าสุดก็คือ โค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะ ปอปารับซื้อ ในราคาเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบบาท โอเคนะท่านผู้ชมปอปามาประกาศซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหลังวัดพระแก้ว แต่ต้องเป็นโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเท่านั้นนะท่านผู้ชม เท่านั้นนะฮะปอปาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบบาท สี่สิบนี่ก็เป็นสภาพที่ผ่านใช้แต่ท่านผู้ชมฮะ ต้องมองเห็นโค้ดอย่างชัดเจนนะฮะต้องมองเห็นโค้ดอย่างชัดเจน ต้องให้เห็นรูปโค้ดสองห้าอย่างชัดเจนอยู่ในตัวรูปนกวายุภักษ์นะฮะฉะนั้นใครที่ดูอยู่แล้วยังไม่รู้ เกี่ยวกับข้อมูลโค้ดลับนี่ก็ลองลอง ดูคลิปช่องประปาแล้วก็ไปสังเกตดู ลองดูนะท่านผู้ชม ถ้าโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าใครมีนะฮะปอปารับซื้อเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียว สำหรับโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนั้นยังหาพบเจอได้ง่ายช่องประปายังไม่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการนะฮะ โอเคนะฮะใครมีเหรียญหนึ่งบาทรูปแบบพระเศียรใหญ่ หลังวัดพระแก้วก็คือหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะฮะ ก็คือมีราคาแล้วนะฮะ มีราคาแล้วสำหรับช่องป.ปลาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแต่ต้องเป็นโค้ดยี่สิบห้าเท่านั้นนะฮะลองลองนะฮะลองลองดู แล้วก็ย้ำว่าต้องเป็นโค้ดที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนหรือใครสงสัยยังไงก็ ลองลองติดต่อมาทางช่องของป.ปลานะฮะป.ปลาขึ้นไลน์ไว้ที่หน้าจอแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้วลองลองส่งมาดู แต่ก็ไปศึกษาดูก่อนนะฮะศึกษาดูก่อนช่วยป.ปลาศึกษาดูก่อนว่าโค้ดยี่สิบห้าเท่านั้นโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดช่องป.ปลายังไม่ประกาศรับซื้อ หรือถ้าซื้ออ่าวันหน้าหรือว่ายังไงแล้วก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละสามบาทถึงสี่บาทเท่านั้นนะเพราะว่ามียอดจำนวนการผลิตท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมฮะสำหรับคนที่ชอบศึกษาเหรียญเก็บสะสมเหรียญเนี่ยว่า ผลิตออกมาค่อนข้างมากฮะ ผลิตออกมาค่อนข้างมากอย่างที่ป.ปลาปะปะอาป.ปลาเคยบอกไปแล้วว่าเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อนั้นถ้าผลิตออกมามากเนี่ยราคาก็จะไม่สูงนะฮะ ราคาก็จะไม่สูงฉะนั้น โค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามียอดจำนวนการผลิตออกมาเพียงสี่ล้านเหรียญ สี่ล้านเหรียญเท่านั้น เห็นไหมท่านผู้ชม อะไรที่เราเข้าไปศึกษาออกมาเนี่ยอย่างเช่นป.ปลาศึกษาแล้วเนี่ยก็จะนำมาประกาศรับซื้อกับแฟนๆรายการได้ฉะนั้น ก็ทำให้เหรียญหนึ่งบาทรูปแบบพระเศียรใหญ่หลังวัดพระแก้ว มีราคาอย่างน้อยๆก็ เหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแล้วนะฮะลองดูนะลองดู ใครที่ อยากได้ไปสะสมสำหรับใครนะที่อยากได้ไปสะสมก็สามารถ อขอแบ่งปันจากช่องป.ปลาได้นะฮะป.ปลาก็ รับเข้ามาเหรียญละประมาณ สี่บาทฮะ เอาประมาณสี่บาทนะฮะป.ปลาก็แต่ก็ต้องเป็นเหรียญที่สภาพดูดีนะท่านผู้ชมสภาพดูดีระดับนี้นะฮะ สนิมไม่เกาะไม่กร่อนไม่ผุนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมก็ยังพอเป็นเหรียญที่ดูได้นะฮะ ใครที่อยากได้นะป.ปลารับซื้อเข้ามาเหรียญละสี่บาทป.ปลาขาย แบ่งปันให้ในราคาเหรียญละหกบาทเท่านั้นเองณปัจจุบันวันนี้นะฮะวันหน้าก็ว่ากันใหม่ทางด้านราคาป.ปลารับเข้ามาเหรียญละสี่บาท ป.ปลาขายออกเหรียญละหกบาทเท่านั้นเองนะฮะแต่ ป.ปลาประกาศรับซื้อ ให้กับแฟนรายการให้กับนักสะสมที่เข้ามา เข้ามาขอให้ป.ปลาช่วยประกาศรับซื้อนะแต่ว่าบังเอิญน้องเขารับซื้อมามากเกินจำนวนป.ปลาก็เลยตัดสินใจเอามาศึกษาแล้วก็ ได้เอามาทำคลิปบอก สำหรับมีโค้ดลับนะฮะ เอาง่ายๆว่าใครที่ อยาก แบ่งปันจากช่องปอปานะฮะปอปาขายออกเหรียญละหกบาทเท่านั้นเองลองดูนะฮะลองดูใครที่อยากได้ไปสะสมหรือว่าไปจำหน่ายขายต่อก็ลองลองติดต่อช่องของปอปาดูนะฮะ โอเคนะท่านผู้ชมรู้แล้วนะฮะว่า เหรียญปกติธรรมดา โค้ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยช่องปอปายังไม่ประกาศรับซื้อกองนี้เป็นโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดทั้งนั้นนะท่านผู้ชม ปอปายังไม่ประกาศรับซื้อนะสำหรับโค้ดยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแต่ที่ประกาศรับซื้อไปก็คือเป็นโค้ด ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าลองลองไปสังเกตดูนะฮะลองลองไปสังเกตดูนะฮะว่าอยู่ที่ ตัวนกวายุพักนะฮะจะมีโค้ดบ่งบอก ปีพศฉะนั้นใครที่ ดูเป็นก็สามารถ ส่งขายกับช่องของปอปานะฮะรู้แล้วนะฮะว่าโค้ดลับที่หลายคนยังไม่รู้คลิปนี้ก็คงจะ ได้รับรู้แล้วนะฮะรับรู้ข้อมูลจากช่องของปอปาใครที่พบเจอโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าก็สามารถส่งขายกับช่องของปอปาได้นะฮะ คลิปนี้ปอปามาบอกโค้ดลับแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรูปแบบพระเศียรใหญ่หลังวัดพระแก้วโค้ดปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าในราคาเหรียญละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท สวัสดีครับ